หยังนะบ่แม่น
คนเขินเลย
ขวบแล้วนี่นะ
สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ ตอนนี้แม่หมอนก็มายามน้องสาวแล้วก็ยามหลานสาว อยู่บ้านคำผักแพว
ผู้เดียวนี่ล่ะอันนี้นะคะ
อยู่ไทยนี่แหละ
ว้าวอีกบ่
มาหลินน้ำหลานมาหลินน้ำน้อง มากับนางมนต์กับบ่าวเพชรเพิ่น
ใจก็อยากได้มันบ่มีดอกเฒ่าแล้ว
มาหลิน
มีลูกยาก
ก็ฮู้อยู่ดอกว่าเพิ่นอยู่ในนี่แห่งบ่ได้มาจักเทื่อมื้อนี้ก็เลยว่าสวยโอกาสมาหลิน
สบายนะ
นอตสบายดีพี่น้องในล่ะ
สบายดีสบายดี
สบายดี
เสื้อดำเนี่ยก็คือน้องสาวแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้หญิงบ่อันนั้นก็ได้
ผู้หญิง
น้องสาวอันนี้
เอ้ยนะ
แบบ แม่เพิ่นน่ะเป็น
จักเดือน
น้องสาวหล่าของแม่มอนเด้ออันนี้นะ
7เดือนกว่า
แล้วก็เสื้อเหลืองนั่นหลาน
โอ้ยมาขนาดได้จะเอาเสื้อผ้ามาให้
7 เดือนกว่า
ลูกบาวันอยู่พะลาน
เสื้อผ้าหลายๆได้
ปันเอื้อยแน่เนาะ
เสื้อเหลืองน่ะ นั่นเด้ลูกหลานแซวๆอยู่นี่ นางมนต์เพิ่นก็ซื้อนมมาผาก
จักไปสื่อเพียงกินแม่ๆบ่กินเด้
ซื้อนมมาผาก น้องเพิ่น
โอ้ยถามจักมาอยู่นี่นะมากินหมูหันเนาะเอาไปกินน้ำ
ท้อง จักเดือนละน็อตอันนี้ลูกตัวน่ะ
7 เดือนกว่าแล้ว
7 เดือนกว่าแล้วเพิ่นเป็นผู้น้อยเนาะบนบ่ใหญ่เนาะ
ซ้ำกันว่าเขาน้องเมฆแน่น้องเมฆจักเดือน
หน่อยคือพอมันละพอมันยัง
น้องเมฆเก้า
เมฆ9 เดือน
โอ้เมฆก่อน2 เดือนเนาะ
เมฆ9 เดือน
มันละบะ
บ่
สิเอาอยู่ติสิเอาอีกบ่
พอแล้ว
เอาแล้ว
แต่ว่าบ่มัน
จักเดือนแล้วนะปีถือผ้านะ
8 เดือนแล้ว
8 เดือนแล้วสิออกอีกแล้ว
เดือนหน้าเท่าสี่เดือนหน้าหมอนัดคลอด
คลอดเองบ่คลอดเองบ่เออ
คลอดเอง ให้เอื้อยกินน้ำลูกให้เอื้อยกินน้ำเร็ว
คลอดเองแหละจะบ่เบิดเงินหลาย
เพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องนี่แหละ
เป็นหมื่นหมดแล้วคลอดเองกัน
อ้าวก็ปานนั่นพุ่นติแม่
เพื่อนนี่เพชร
โซเฟอร์
โซเฟอร์มน
ว่า คันรู้ว่าอยู่ไกลมันเฮามาเล่นด้านนั่นน่ะเนาะแม่เนาะมาเล่นน้ำ
นางมนากะขี้อายเด้อพี่น้องมื้อนี้ฮะ
เออเพิ่นเห็น หมู่รุ่นเล่าเข้าเดียว
โอ้
ขี้อาย
ข้อยก็บ่เคยเห็นนะแม่คือเป็นจังซี่หยังวะ
เออมันคือขี้อายบัดนี้
คนบ่คือหมู่เด้อนี่เฮ้ยมันอยากอายแม่ เอ้ยอย่าเว้ยอย่าเว้ยเว้ยลุกขึ้นมา
อันห้องอันนี้เช่าบ่ล่ะ
บ่เฒ่าแก่
มันเป็นของอันบริษัทเพิ่นเนาะ
โอ้ดีเนาะ
เออของบริษัทให้อยู่
เพิ่นอยู่กับอันนี้เลยเนาะล่ะ
นี่บ่อันแห่ทรายอันนี้บ่ของเพิ่นน่ะ
เพิ่นมีงานที่ไสก็ไปเนาะ
เอ
พอแล้ว
อ
กินน้ำได้แล้ว นี่ค่ะพ่อลูก
เอาแพ็คขนมในรถเอาเพชรขนมในรถบ่มีบ่เอามาให้หลานในเป็นบ่มีเลยบ่หาเบิ่งเด้อ
เด็กกองแห่กองทรายบริษัท
เบิดแล้วบ่แกะเบิดบ่
แห่ทรายพี่น้องเพราะว่า ร้านเพิ่นได้ผัวอยู่ทางนี้เด้อผัวไทยสกล
ไปบอกมีแต่เด็กน้อย ร้านค้าอยู่ไส
ผัวเพิ่นขับรถพ่วง
ซื้อเอาไป
แต่ทีหลังเรียนไปซื้อมันดิ
จะไปงานตลอดดอก
กระเป๋าเงินมาแน่
ตอนนี้ก็เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่สกลพู้นค่ำแล้วก็มาพี่เที่ยวเอาทุกมื้อเด้อพี่น้อง
ตัวใหญ่แท้
เพิ่นก็มาอยู่นี่หลายปีได้ลูกสองแล้วละผู้ที่สองก็ในท้องเพิ่นนั่นแหละ
เลยเด้บ่กินข้าวเลยบ่แต่เลย
ให้เบิ่ง บรรยากาศ เออ บ้านนี่ก็บริษัทเพิ่นให้อยู่เนาะ บ่ได้เช่า
สำบาย อยู่กับเพิ่น
ก็ดีแล้ว บ่ได้เช่าบ้าน
บ่ อันถุงข้างนอกที่หม่องอีแม่นั่งหั้นนะ เบิ่งดู
เอาพี่น้องเป็นตากล้องให้อีแม่บัดนี้ บ่อีแม่สินั่งเว้ากับหลาน
นั่งเลย เพิ่นว่า
เอา
เจ้าสิมา
แม่จ้าป้าเร็ว
เออ ป้าเอาให้นี่
จ้าป้า
ถือจ้าแล้ว
เออ ป้าเอาเงินให้บ่เอานี่ ให้ผู้ละ 100 นี่
โอ้ย บ่ได้คือผู้นี้เด้อ
เอ้ย เบิ่งเบิ่งผู้หญิงบ่
เออ มัน อันนี้เป็นนิสัยเฉพาะตัวเขาเนาะ มันจะคว่ำ
เอาแม่ทุกจ้าแล้วไปซื้อขนมมา
บ่ลืมบ่กล้าเอา
บ่ลึงบ่กล้าเอา
ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน
คืออะไรครับมาหน้าพี่น้องเขาได้เว้าเก่ง
ยังเว้าบ่เก่งนี่
เออครับ
ปีปลายแล้ว
เอาละผู้บ่าวขึ้นไปนั่งอยู่พุ่นลูกล่ะ บ่อยากเข้ากล้องบ่ เอ้ย เพิ่นรู้จักเพิ่นเป็นบ่าวแล้ว
ค่อยนี่แหละ
เออ
ลูกผู้ใหญ่
อันนี้เป็นอะไร
คนโตนะ
ผู้เอามาแต่พุ่นบ่
จะเป็นยังไง
ตอนแม่ตัวเลี้ยงคนนั้น
ทำไมเธอไม่ขึ้นเรา
เขาเป็นบ่าว อยู่ ป.ใดแล้วไส้ ป.2 แล้ว เออ
เอาแม่อันไส้กรอกครับ
ไส้กรอกห่ออยู่รถ
ตี
ไส้กรอกห่ออยู่รถ มาเยี่ยมมายาม
ครับ
หลายปีแล้วเพิ่นอยู่ในนี่ก็บ่ได้มาเล่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลยเนาะ หลานโทรหา
ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อน
ก็เลยมาเล่น
ห่างเฮาก็ประมาณ 40 โลได้เนาะแม่เนาะ มานี่เนาะ
จากมุกมานี่
ประมาณครับ
เอาไปมุกนี่ ตัวเมือง
จะมาจากชั่วโมง
เออ แม่นน่ะ จากมุกไปบ้านอ้าย 14 โล เออ แม่น แม่น เกือบ 40 โล
แม่น 4 โมง
4 โมงแล้ว
2 ชั่วโมง
2 โมงกว่าออกมาค่ะ 2 โมงครึ่งมั้ง
อันนี้ค่ะพี่ยังเป็นคนขี้อายบ่นี่ค่ะ
เออ ขี้อายแม่เอ้ย
จะเบิ่งได้หา
เออ ครับ
โอเคบัดนี้
เออ คือเป็นแนวนั้น
หน้าได้แม่
เออ
ทางเป็นที่ไอ้คนนี้ก็ที่กันจะได้อยู่นิ่ง
แม่น พอพาอยากให้มีหมู่ มันเป็นแนวนั้นบัดนี้
ขี้อายบาดนี้ แซ่บบ่กินขนมน่ะนะ
แซ่บแล้วแต่ห่วง
เคยเห็นหน้า
เพราะว่าเขาสิมาจับเอา
แซ่บบ่ขนม
<laughs>
แล้วบ่มี
ย่านเด้
เพิ่นสิมาจับแล้วนี่นะ
ย่านนะ
นางมินมี่ นางก็มินมี่เนี่ย
ไม้มิน
เนี่ยไม้มิน นางไม้มิน
เอ็นเข้าโรงเรียนยัง
เข้าแล้ว
เข้าแล้ว อนุบาลแล้ว
ศูนย์
ใกล้ๆนี่บ่โรงเรียนก็ได้
นี่อยู่ไสมุนนี่ ใกล้นี่
อันนี้ล่ะชุดนักเรียนนี่อยู่อนุบาลใดเนาะซั่นเนี่ย
อันอนุบาล 2 อันนี้
เป็นนักเรียนเด้อ เงินน่ะเบิ่งพับดีๆนะ
อนุบาล 2
ไปโรงเรียนเด้อ
จะได้เงินมาเก็บแล้วลูก
เพิ่นเว้าคือสิเว้าเก่งแล้วเนาะ สาวนักเรียนนี่เนาะ
<laughs> เว้าเก่งแน่นี่มัน
เว้าเก่ง
คนอยู่แล้ว
เออ
7 6 ปีได้ยัง
5 ขวบสิ 5 ขวบสิ 6 ขวบแล้ว
บ่ได้มีหยังมาฝาก คือจักสิซื้อหยังมาให้สู้กิน ท้องถามว่าสิกินหยัง บอกก็บ่จักแนวสิซื้อ แล้วไปซื้อหยังมาให้
ร้านนี้ใกล้ๆ ขี่รถ
มีหยังร้านนี้เขาขายหยัง
แนวอยากแนวกิน
ขนมหมดเลย
มีแต่ขนม
อีหล่าบ่ได้กลับบ้านจักเทื่อเด้ สาวปีบน่ะ
มีอยู่แกงเป่า
เฮ้ยเปียบ
ปลาเผา ปลาเผา ตำหอก บักหุ่ง ปิ้งไก่ก็มี
เอา
ไม่ใช่ครับ
มีบ่
มี ขี่รถไปซื้อโลดนะ
มาพี่น้อง มันดอกไม้นี่งามไหม อันแม่หมอนไปถ่ายคลิปอยู่เฮียนอันพ่อของเพิ่นน่ะ เป็นตาอยู่ดีกะดอเนาะ อยู่หั่นเนาะ
ค่ะ ลุกขึ้น ลุกขึ้น
บ้านเพิ่นอยู่ฝั่งลาวแหม เออ ธรรมชาติอยู่ตรงไฮ่ตรงนาดีเลย เออ เราคักแท้
พ่อเพิ่นนี่แหละอยู่พะลานบาวัน
โอ้ ครับ
พ่อนางปีดนี่
ใส่กระเป๋าไว้ลูก ไปโรงเรียน
อันนี้น่ะน้อง
ใส่กระเป๋า ไป ไป ไป
ธรรมชาติดีคักเนาะ อยู่บ้านเพิ่นอยู่ฝั่งลาวเนาะ นี่แม่เราไปถ่ายมาไว้พี่น้อง
ยังบ่ทันเรียนบ่นี่นะ
เรียนแล้ว
เรียนแล้ว
อยู่พัฒนาเด็กคือกันนั่นล่ะ
คืออายแท้บัดนี้
เออ เป็นแนวนั้นไปเลยบัดนี้ คนมึนๆ น่ะ
เบิ่งในคลิปคือดื้อแท้สนะ
มันมานี่คือบ่ดื้อแท้
เออ
คือดื้อแท้
ไปซื้อหยังมากินบ่ ไปซื้อมากินบ่ ปลาเผา ไปซื้อปลาเผามากินบ่
มึงเริ่มหลังป้าแล้วมึงนะ
ไปสิไปเลย
มอเตอร์ไซค์ไผนี่ค่ะ
ใส่ค่อย
ค่อยนี่แหละ
วันนี้มอไซค์งามพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ คนละคันเลยติล่ะ เออ <laughs> ไปรับลูกไปโรงเรียนเนาะ
แคมทางเลยนะ บ่ต้องลงไปฮอดลุ่มดอก ร้านแคมทางน่ะ ไปที่กัน ปลาเผาปิ้งไก่ ตำหยัง ตำหยังก็ซื้อมาสู่ลูกสู่หลานกิน อู้ หมากกระถิน
เฮ้ย คือคักแต่ว่า
ลุกนะแม่ นั่งนะแม่ สัมภารีน่ะ เดี๋ยวนี้
เป็นจังซี่แม่
ปิดตา
เออ แม่ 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 ดูก่อน แม่ดูก่อนว่าหนูเป็นไง
นี่คือบ่เล่นนำเอื้อยนี่แล้ว
ไอ้เพชร ปิดหน้าปิดตาด้วยแม่ดู เอา คือเป็นจังซี่ คือเป็นจังซี่ บ่เคยเห็นเด้อนี่ เป็นจังนี่
ไปเล่นนำเอื้อยมึงดูเร็ว
อัดหน้าเมีย
เป็นจังนี่ เป็นจังนี่ แม่
เอื้อยอยากเล่นนำอยู่นะ
แม่น เอื้อยอยากเล่นนำอยู่เด้
เออ เล่นนำเอื้อยนี่แม่มึงไงฮะ
เอื้อยอยากเล่นนำอยู่
อันเอื้อยกินบ่ขนมน่ะ เปิดน้ำส้มให้อีหล่าในมนต์นั่น เดี๋ยวหลานอยากกินน่ะ น้ำส้ม
แซ่บบ่ขนมมาเลยนะ เป็นอะไรขนมนี่ เบิ่งซีมันเป็นอะไร
เจ้าก็กินน้ำโค้ก
มึกเย็นแล้วเนาะ
มึกบ่
น้ำส้ม
แล้วยามใดผัวเจ้ามานี่ล่ะ จักโมง เป็นไง
5 โมงครึ่ง
5 โมงครึ่งเนาะ เพิ่นไปส่งในส่งดินส่งทรายเนี่ยเนาะ
ส่งทรายสกลสิ
อ๋อ โอ้ ไปฮอดสกลหมดแล้วเนาะ ข้ามเนาะ
ส่งแห่ส่งทรายนี่บ่
ลุกก่อน ลุกก่อน ลุกก่อนค่ะ ลุกก่อนลูก เล่นนำเอื้อย เห็นบ่เอื้อย
ออกแต่เช้ากับบ่ค่ำ 5 โมง 4 โมง 5 โมง
บ่ อันแต่กี้อันตอนอ้ายเห็นเพิ่นครั้งแรก แต่กี้เพิ่นยังเป็นสาวอยู่เนาะ แต่กี้นะ เออ
หนึ่งเลย
โอ้ ตอนนั้นก็ลูกหนึ่งแล้วแม่นบ่
หนึ่งเลย
โอ้
สามคนแล้วลูกค่ะ
ครับ
สามในท้องเลย
สามในท้อง
เออ เพิ่นพาขี่รถ 18 ล้อตอนแต่กี้เนาะล่ะ
เออ ใหญ่แล้ว ผู้อยู่พลาน ผู้กก ผู้สาวกกใหญ่แล้ว
9 ปี 10 ปีแล้วนะ
10 ปีแล้ว
แล้วอันแฟนผู้เสื้อดำก็เฮ็ดนำกันบ่ล่ะ
บ่ อันนี้บ่จ้ะ
เออ แล้วก็ไปเฮ็ดนำเพิ่น เออ
เอาคนละบริษัทนะบ่บาดนี้
บริษัท
เอ ไปทางใดแหละผัวตัว
คนแหละอยู่เชียงของตรงนี้นะ เด่นมากๆ อยู่เหนือพุ่น
โอ้ย เชียงของพุ่น เหนือพุ่น เพิ่งบ่ได้เพิ่นมาเทื่อหนึ่ง
โอ้ย จักอัน
ลูกนะแม่นี่
เชียงของทางใดแม่ เชียงของ
พุ่นแหละทางบ่อเต็นพุ่น
เหนือ
บ่อเต็น ทางบ่อเต็น
เชียงราย เชียงใหม่พุ่นละ
บ่ ไปทางพุ่นเลย เชียงของ
ตะเกากับไปอยู่ตรงนี้มันยาก ย่านเขาตรวจ
เผ็ดเลยได้จะกินได้บ่อีหล่านี่
มันบ่ได้กิน มันกินอันนี้พี่ พี่กินตัวพี่
เผ็ดขนมมันนี่
ขนมมันนี่เผ็ดแล้ว
กินนม
แต่ว่าเย็นดีเนาะ หลายอยู่นี่เนาะ คันแม่นลมมาเนี่ยอยู่ดีขนาด มันขายของได้ตัวนั้นติดทาง <laughs> แม่นมาเล่น อันนี้มาด้วยความมันแล่นอยากมาเบิ่งหม่อง เออ มาเล่นเฮียนก่อนซื่อ
บ่เคยมาจักเทื่อ
แม่น มาทักทามเบิ่งก่อน
เออ เด้อ มาขนาดเด้อ เอาหน่อไม้ไหลมาแกงกินกัน
มื้อหน้าเท่าแกง
เออ
เออ หน่อไม้เฉพาะอึดได้ หน่อไม้อยู่พุ่นนะ หน่อไม้ไหลป่า หน่อไม้ไหลหลังบ้าน
เออ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะแม่เนาะ เดี๋ยวจะไปนั่งคุยกันอิสระบัดนี้พี่น้อง ครับ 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 สวัสดีครับ
ไปเล่นเพื่อน
อยากไปทางไหนไป